ผู้สูงอายุบ้านเราคนแก่คนเฒ่าแข็งแรงและเข้มแข็งหน้าตาก็สดใส เราอบตดูแลเหมือนพ่อแม่ห่วงใยเบี้ยยังชีพมีให้ไม่เคยขาด
ผู้สูงอายุนี้ไม่มีเคยทอดทิ้ง
ทำทุกสิ่งตั้งใจ
องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางขอเชิญผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ตำบลห้วยยางและตำบลใกล้เคียงร่วมงานโครงการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุโครงการอบรมให้ความรู้ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ
มีคนดูแลและให้การอุ้มชูผู้สูงอายุทุกหมู่ไม่เหลื่อมล้ำ
วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ผู้สูงอายุทุกคนคือหัวใจ ห่วง
เริ่มงานเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาลงทะเบียน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากิจกรรมด้านสุขภาพ อสม ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ ประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดี ชมกิจกรรมบนเวที ประกวดร้องเพลงของผู้สูงอายุ แข่งขันหัวเราะของผู้สูงอายุ และสนุกเฮฮากับเกมกระซิบบอกต่อของผู้สูงอายุ
ยังตั้งใจห่วงใยบอกให้
เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีเปิดงาน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาพิธีทางศาสนา เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิการับประทานอาหารร่วมกับผู้สูงอายุ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสรงน้ำพระพุทธรูป
น้ำน้ำน้ำส่งน้ำพระให้ใจร่มเย็น
รดน้ำดำหัวเพื่อขอพรผู้สูงอายุแจกของขวัญแด่ผู้สูงอายุทุกท่านที่มาร่วมงานจึงขอเชิญชวนบุตรหลานพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านพาผู้สูงอายุมาพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนวันมหาสงกรานต์
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายาย
อย่าลืมอย่าพลาดวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สูงอายุเปรียบเหมือนต้นน้ำและผู้ให้กำเนิดที่หล่อเลี้ยงลูกหลานจนมาถึงปัจจุบันเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่าลืม
ทั้งช่ำเย็นทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย